โอเคได้แล้วค่ะ แสงสีฟ้า โอเคสวัสดีค่ะ อ่ะนะวันนี้นะคะเรามานะคะให้สามเทคนิคนะกับทำอย่างไรให้รวยปังนะคะบนโลกออนไลน์สักครู่เดียวนะคะมา อันนี้ไลฟ์หน้าเฟซนะคะพัสสิตานะคะ หน้าสดมากนะคะ อยู่กับพี่เพร์ลนะคะ
ไลฟ์ตอนนี้เลยเหรอ
ไลฟ์ตอนนี้เลย ไม่ไม่ใช่ไลฟ์หน้าเฟซครูสิตาเพจครูสิตา
อ่า
เออ ไลฟ์หน้าเฟซนะคะ อยากให้เห็นว่าหน้าสดดีมากนะคะก่อนจะเข้าเนื้อหากันรอสักครู่เดียวนะคะอยากให้เห็นว่านะคะเนี่ย คือนะคะเป็นผื่นเครื่องสำอางขึ้นแต่ว่าผิวโดยรวมดูแบบดูมีแสงนะคะเพราะว่าเรากินอาหารเสริมดีๆนั่นเองนะคะใช่ไหมคะพี่เพร์ล
อืม
กินฮานิตี้ไปเป็นไงบ้าง
หน้าใสอะ
เออในพี่พี่เพร์ลถอดแว่นนิดนึง
หน้าใส เดี๋ยวให้ดู
ไม่ไม่แตกต่างจากเดิมยังไงแตกต่างจากเดิมยังไง
ฮะ
แตกต่างจากเมื่อก่อนยังไง
มันดูผิวมันลื่นขึ้นเนาะ
อ่ามันเริ่มขึ้น
ใช่ไหม ผิวมันลื่นขึ้นมันดูนุ่มขึ้น
กินทุกวันเลย
รูขุมขนดูกระชับขึ้นเนาะ
เออ
อืม
เอาจริงๆดิ
อืม
เอาจริงๆไง
เอาจริงๆคือ
คือรู้สึกยังไงเอาจริงๆ
เอาก็นี่ไงที่บอกไปเมื่อกี้ไงถูกแล้ว <laughs> เออใช่ถูกแล้ว
<laughs> ถูกแล้วใช่ป่ะ อืม นะคะนั่นคือแบบว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของเรานะคะคือกินออกมาแบบดีมากเดี๋ยวจะให้เทคนิคสักครู่เดียวนะคะ อ่ามา แล้วกดตามครอบครัว Store Magic World นะคะคลิปนี้แบ่งปันให้กับทุกคนได้เลยใครที่ขายของออนไลน์อยู่แล้วยังไม่ค่อยปังเท่าที่ควรนะคะครูมีเทคนิคมาสอนนะคะซึ่งบอกเลยว่ามันดีมาก สักครู่เดียว ฉัน มา ขึ้นใหม่ใช้ไรมากนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะ หลายคนนะคะรวยไม่จริงนะคะกับกับโลกออนไลน์นะคะแต่ว่าเราเป็นคนที่จากคนติดลบสิบล้านเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทค่ะนะหนึ่งเดือนขึ้นมาล้านหนึ่งโดยไม่มีเหตุผลของของ ของความรวยนะคะมีอย่างเดียวคือนะคะเรารู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะคุณอาจจะเพิ่งเคยได้ยินคำนี้แต่ว่าต้องบอกแบบนี้ว่าเราเองนะคะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างรวดเร็วนะคะสามเดือนปลดหนี้สิบล้านห้าเดือนซื้อบ้านเงินสดด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดบวกกับการที่เราเคยเป็นเทรนเนอร์ด้านการตลาดออนไลน์ให้กับหลายบริษัทนะคะซึ่งนะคะเราได้นำมา mix and match นะคะจนทำให้หลายคนเนี่ยนะเข้ามาเรียนกับเราสามารถเสกสร้างยอดนะคะจากไม่เคยขายได้หลักแสนจากไม่เคยขายได้หลักล้านเข้ามาได้ยอดมากมายจริงๆ อ่าดังนั้นเนี่ยนะคะใครอยากขายดีต้องฟังจริงๆนะคะรบกวนแบ่งปันแชร์เชิญนะคะให้กับทุกคนที่ขายของออนไลน์ได้มารู้ด้วยกันนะคะกับสามเทคนิคสุดเด็ดนี้สวัสดีทุกคนเลยนะคะอืมพี่โพ
จ๋า
ในฐานะที่คุณนะคะแบบว่า คุณทำเอ่อ
แต่ว่า ทำอะไร
ทำคุณเป็นคนที่มีความโน้มน้าวเก่งแล้วก็ปิดการขายค่อนข้างเก่งเหมือนเหมือนกันอ่ะอยากได้เทคนิคสักหนึ่งสักหนึ่งข้อนะคะว่าขายของออนไลน์มันต้องมีอะไร
อ่า ขายของต้องออนไลน์ต้องมีอะไรเอาเอา
อ่ะ
main เลยป่ะ
อ่ะเอาเมเอาเมเอาแบบเอาแบบว่าที่คนทั่วไปเข้าใจได้ก่อนเดี๋ยวครูค่อยตอบ
ที่คนทั่วไปเข้าใจได้คนซื้อของ เพราะของเพียงแค่ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าคนซื้อของเพราะว่าตัวตนของเราประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอเค
อือฮึ
คุณได้ยินชัดไหมคะว่าคนซื้อของเพราะว่าตัวสินค้าเนี่ยแค่
อ่า
สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
แต่คนซื้อของเพราะว่าตัวตนของเราเท่าไหร่นะคะพี่เพร์ลคะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเออนั่นหมายความว่าอะไรคะพี่เพร์ลอธิบายละเอียดชัดกว่านี้จริงๆมันชัดอยู่แล้วในคำ
อ่าจริงๆนั่นหมายความว่าถ้าสมมติว่าเราขายตัวเองได้ขาด เรื่องของก็ไม่ยากที่จะขายเข้าใจไหม
ชัดค่ะชัด
งง อ่ะ
ย่
<laughs> อ่ะ
อย่อ
อ่ะ
เออ นั่นหมายความว่าคำแพงมากเลยนะคะคำแพงมากเลยนะคะคำแพงมากเลยนะคะนั่นหมายความว่านะคะ ไม่ว่าสินค้าจะเป็นอะไรก็ตาม มันมีผลแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ในการขายของคุณค่ะแต่ตัวคุณนะคะมีผลถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามอยู่ตอนนี้ซึ่งนะคะโอ้โหนะคะพี่โพตอบได้ดีมากนะคะซึ่งมันตรงกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดพอดีเลยนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจในตัวเองค่ะเมื่อคุณมีพลังแห่งความเชื่อมั่นที่มากพอค่ะคุณจะขายไม้จิ้มฟันอนละสามแสนนะก็ไม่แปลกนะลูกนะอ่ะนะเดี๋ยวอยากให้พี่โพขยายความนะคะอ่ะพิมพ์พิมพ์นิดนึงพิมพ์นิดนึงเราจะได้เราจะได้รู้นะพิมพ์ข้อหนึ่งนิดนึงอ่ะพี่โพย้ำอีกครั้งหนึ่งให้เขาคำกับเขาหน่อยเมื่อกี้คำเมื่อกี้
อ่า คำเมื่อกี้เหรอก็ก็ ก็ก็เดี๋ยวนะก็คือหมายความว่าเราเราต้องขายตัวเองให้ขาดถ้าเกิดสมมติเราขายตัวเองขาดแต่ไม่ว่าเราจะขายของอะไรก็ตามบนโลกใบเนี้ยเราย่อมขายได้ทั้งนั้นจะขายขี้ยังขายได้เลยถ้าเกิดสมมติว่าเราขายตัวเองได้ขาด
อืมแปลว่ามูลค่าของสินค้ามีเพียงแค่
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มูลค่าของเรามีถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการขายนั่นเอง
ใช่ อ่า
วันนี้นะคะขายตัวเองให้ดีก่อนนะคะวันนี้หลายคนนะคะขายของออนไลน์แต่ไม่ได้เอาตัวเองออกมาเลยคุณนะเลือกที่จะเอ่อใช้ดาราเน็ตไอดอลบ้างหรือใครบ้างมันเขาไม่ใช่ตัวคุณอันนั้นเป็นแค่สินค้าถูกต้องไหมคะพี่เบลคะ คนที่เป็นดาราเน็ตไอดอลถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสินค้าถูกไหมคะแต่ไม่ใช่เป็นตัวตนของของคนที่ขาย
ใช่ ใช่ ใช่ถูกต้องเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันเหมือนกับถามว่าทุกวันนี้เวลาถ้าเกิดเราใช้เน็ตไอดอลอ่ะคนเอาง่ายๆคือทุกคนใช้เน็ตไอดอลกันหมดถูกป่ะเวลาคนใช้เน็ตไอดอลกันหมดอ่ะ มันก็ไม่มีความแตกต่างอะไรเนี่ยว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเวลาเราเราจ้าง
เพราะในไอดอลเนี่ยเขาไม่ได้ถือแค่แบรนด์เดียวเขาถือทุกแบรนด์อืม
ใช่เขาถือหลายแบรนด์ใช่ถูกต้องดังนั้นอ่ะถ้าเกิดสมมติจะใช้เน็ตไอดอลอ่ะใช้เน็ตไอดอลเพื่อเพื่อเพิ่มมูลค่าให้ตัวตนของเราดีกว่า
ใช้เน็ตไอดอลเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับตัวตนของเราดีกว่าเช่น
เช่นยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะให้เน็ตไอดอลอาจจะแชร์ แชร์ไลฟ์ของเรา
อืม
อาจจะให้เน็ตไอดอลแชร์คลิปของเรา ที่เราให้บางสิ่งบางอย่างกับผู้คน
อืม
อ่ามันก็จะทำให้มันก็จะทำให้คนเนี่ยเริ่มรู้จักเรามากขึ้น
อืม
คนจะเริ่มจากการ know like trust ก่อน
อธิบายค่ะ
ไม่มีใครไม่มีใครที่อยู่ดีจะแบบอยู่ดีแบบเฮ้ยเห็นของปุ๊บเราโพสต์ขายของปุ๊บเราซื้อเลย
พี่โพแปลเป็นไทยให้ด้วย no
แต่คนเดี๋ยวจะแปลกำลังจะแปลเป็นไทยให้ฟังใจเย็นนะใจเย็นนะจ๊ะเออเจ๊ตาไป
เออเออ อ่ะโอเคใจเย็นทีแล้วเก่งทั้งคู่ไงเก่งทั้งคู่เราไวเราไวอ่ะเขาก็ไวอ่ะอ่ะโยโย่
ไวเฟอร์ไวเฟอร์อ่า อ่า ก็คือ know like trust คือยังไง know like trust ก็คือคนเนี่ยจะไม่เริ่มแบบเฮ้ยอยู่ดีไม่อยู่ดีเห็นเราโพสต์ขายของเขาจะไม่ซื้อของเราทันทีแต่เขาจะเริ่มจากการ know ก่อน know คืออะไร know คือเริ่มรู้จักเราก่อนอ่าเริ่มเข้ามาส่องเราก่อนว่าเฮ้ยอีเจ๊คนนี้มันเป็นใครวะเออนึกออกป่ะเสร็จปุ๊บพอเริ่มส่องเรามากขึ้นเรื่อยเนี่ยเขาเริ่มเห็นเรามากขึ้นเรื่อยเนี่ยเขาจะเริ่มเริ่มไลค์เราไลค์คืออะไรไลค์คือเริ่มชอบเราอ่าเมื่อเขาเห็นเราบ่อยมากขึ้นเนี่ยไม่ว่าเราจะเอ่อหน้าตาดีหรือไม่ก็ตามอืมเขาจะเริ่มชอบเรามากขึ้นเมื่อเขาเห็นเรามากขึ้นนึกออกป่ะพอเขาเริ่ม
no คือรู้จัก อืม เออ อืม อืม อ่า อืม
know เริ่มรู้จักปุ๊บเริ่มไลค์ละเริ่มชอบเราละเขาจะเริ่ม trust เราอ่าเริ่ม trust คืออะไรพอเริ่มรู้จักเริ่มชอบเริ่ม trust trust คือเริ่มเชื่อพอเริ่มเชื่อปุ๊บเนี่ยณจังหวะเวลานั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะขายอะไรก็ตามมันก็จะขายได้ทั้งนั้นอืม
เยี่ยม นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ครูสิตาบอกให้คุณออกมาไลฟ์สดค่ะ เออ นะคะ เยี่ยมนะคะ วันนี้หลายคนจะไม่ค่อยก้าวข้ามผ่าน ซึ่งจริงๆออกมาไลฟ์สดเนี่ยมันได้ทั้งสองข้อแล้วนะ จริงๆพี่พงษ์ให้มาสองข้อแล้วนะ
อืม
ครูไม่เหลือข้อครูแล้วครูมีสามข้อ พี่พงษ์เอาไปสองแล้วนะคะ ซึ่ง <laughs> นะเมื่อมหาเทพเจอมหาเทพนะคะมันก็เลยเกิดปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
อ่า
ย้ำว่าหน้าสดนะคะ ไม่มีเมคอัพใดๆเลย ยกเว้นนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆของเรานั่นเอง So Magic World นะคะอ่ะ นั่นหมายความว่านะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้น โอเคเดี๋ยวขอถืออย่างนี้เมื่อย
อ่าอ่าเลยไม่มาถือให้ไหม
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะ คุณได้ key ไหมโอ้ get เลยค่ะ key แพงมาก ใช่ ขายของออนไลน์นะคะทำไมครูสิตาถึงบอกเรานักบอกเราหนา ถ้าเราออกมาไลฟ์สดจริงๆ เราได้สองอันเลยนะ จริงๆ เราได้สองอย่างเลยนะคะ ในในเรื่องของการที่เราออกมาสร้างตัวเองให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น แล้วเราก็ยังได้ know ได้ like ได้ trust ด้วยนะคะ ก็คือการที่เราออกมาเพื่อทำให้คนรู้จักเรามากขึ้น ได้เริ่มชอบเรามากขึ้น และเมื่อเขาชอบเราถึงขั้นสุดแล้วเนี่ย จะขายแล้วก็ขายเลยตอนนั้นนะคะ ซึ่งครูก็บอกเราเสมอว่าเราออกมาให้ก่อนนะในการไลฟ์สดถ่ายทอดสดนะคะ หลายคนเนี่ยขายของออนไลน์แต่ไม่เคยออกมาไลฟ์สดเลย หรือออกมาไลฟ์สดก็ไม่มีความสม่ำเสมอพอเขาจะเริ่ม trust คุณ คุณกลับหยุดไลฟ์คุณก็เลยต้องกลับมาเริ่มใหม่ที่เขาอาจจะเพิ่ง know คุณใหม่คือเพิ่งจะรู้จักใหม่ใช่ไหมคะพี่โอคะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เออดังนั้นเนี่ยนะคะ สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงหลายคนนะที่ขายของออนไลน์กับครูสิตาแล้วประสบความสำเร็จเร็วมาก คุณไปสังเกตคนที่มียอดขายสูงๆนะคะ ทุกคนเลยไม่ว่าจะมาใหม่เพิ่งมาหรือมาอยู่แล้วแล้วอยู่สักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็รวยมากๆเลย พวกนี้ส่วนใหญ่นะคะไลฟ์สดหมดเลย เขาเข้าแบบที่พี่เพร์ลบอกเลย know like trust นะคะ คือได้หมดเลยแล้วมันไปประกอบกับข้อหนึ่งพอดีนั่นคือการที่เราเองต้องขายตัวเองให้เป็นก่อนนะคะ หลายคนไม่เข้าใจพยายามแสวงหาอยู่หลังบ้านบ้างอะไรบ้าง ซึ่งนะคะ วันนี้ถ้าคุณจะขายไงในกรณีที่คุณจะขายวันนี้มาสอนขายออนไลน์ถูกไหมไม่ได้มาสอนสร้างทีมนะสอนขายออนไลน์ ถ้าคุณจะสอนขายออนไลน์ แต่มันจะนำพาไปสู่การสร้างทีมได้ ดังนั้นถ้าครูแถมให้อีกข้อสุดท้ายนะ ข้อสามนะ ถ้าสองข้อมาขนาดนี้ สิ่งที่สามที่คุณจะต้องมีค่ะ คือหัวใจแห่งความสนุก หัวใจแห่งความสนุกหัวใจแห่งความสุขหัวใจแห่งความรักในการลงมือทำค่ะคุณจะไม่มีนะคะ ข้อหนึ่งข้อสองได้เลยหากคุณขาดข้อสามเพราะคุณจะไม่ happy ในการออกมาทำแล้วคุณก็จะรู้สึกแม่งเหนื่อยกูจะทำอะไรกูจะไลฟ์อะไรดีกูจะคิดอะไรดีวะคือคุณไม่ได้รู้สึกสนุกกับมันคุณก็เลยตื้อง่ายคุณก็เลยมึนบ่อยคุณก็เลยทำดีไม่ทำดีคุณจะผัดวันประกันพรุ่งแต่ถ้าคุณรู้ว่ามันสนุกอ่ะ คุณรู้ว่ามันสุขอ่ะคุณรู้ว่ามันแบบ มันคือสิ่งที่เรารักอ่ะคุณจะออกมาแบบไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยค่ะวันนี้ครูอาจจะไลฟ์ในช่องพัชสิตาประมาณสามรอบหรือแปดรอบแล้วแต่ครูนะแล้วแต่องค์ทำไมคะเพราะว่าเรารักอ่ะเรารักในสิ่งที่ทำแล้วมันก็ดันเป็นความรักที่ออกมาสู่นะคะรายได้เราอีกเพราะว่าออนไลน์มันเป็นโลกแห่งนะใครออกมานะแน่นอนคุณออกมาสร้างคุณค่ากับผู้คนผู้คนก็ให้คุณค่ากับคุณเหมือนกัน ทันไหมคะ ทันไหมคะ เออนะคะหัวใจแห่งความสนุกหัวใจแห่ง ความเป็นเด็กในตัวคุณที่มันต้องออกมาค่ะนะคะวันนี้คุณเห็นไหมคะว่าเดี๋ยวนี้ยูทูบเบอร์เนาะพี่
อืม
พี่พอขายยูทูบเบอร์เดี๋ยวนี้เด็กอายุกี่ขวบพี่ต่ายเจ็ดขวบใช่ไหมสร้างรายได้เท่าไหร่นะลูก
จ้ะ อ่า
กี่ร้อยล้านอ่ะ
หลายร้อยล้านอะ
หลายร้อยล้านเจ็ดร้อยล้านได้มั้งหรือห้าร้อยล้านเนี่ย
อืม อืม
จากรีวิว
มีของเล่น
ของเล่น
ของเล่นแม่เจ้านะคะ
อ่า
เข้ามาด้วยหัวใจอะไรคะพี่เพร์ลขา
ความสุขนะ
ความสุขสนุกจริงไหม
ใช่ความสุข
สุขสนุกแล้วก็รักในของเล่นมากค่ะ
อ่า
สามารถสร้างรายได้หกร้อยเจ็ดร้อยล้านเด็กเจ็ดคนไทยใช่ไหมพี่ต่าย
อืม
อ่าคนเมืองนอกครับ
เมืองนอก
ต่างประเทศ
เออต่างประเทศนี่คุณตามไม่รู้คุณตามไม่ได้ดูเออนะแต่ว่าเขาบอกว่านะคะเขาบอกว่ามาแต่เห็นแล้วล่ะเห็นแต่ว่าจำไม่ได้ว่าเป็นเด็กอะไรจำไม่ได้นะคะเห็นเห็นแค่ตัววิวอ่ะไม่ได้มองหน้าเด็กนะคะเพราะว่าเออนะนู่นนี่นั่นซึ่งนะคะ
อ่า
สิ่งที่ครูพูด confirm ความสำเร็จมากเลยเพราะว่าหลายคนที่ออกมาโด่งดังนะคะบนโลกของโซเชียลพี่บอกตามสบายขอบคุณค่ะเอาหัวใจรัวๆให้พี่เพร์ลหน่อยนะคะเออซึ่งนะคะเราจะเห็นคนที่ออกมาโด่งดังส่วนใหญ่เนี่ย
จ้ะโอเค
แรกๆเนี่ยเขาอาจคุณจะเห็นว่าจริงๆแล้วคนที่ออกมาตั้งกล้องไลฟ์สดนะที่โด่งดังมีชื่อเสียงปัจจุบันนี้นะคะส่วนใหญ่เขาออกมาไลฟ์สดเพราะเขารู้สึกว่าเขารักและเขาสนุกกับการทำซึ่งมันเป็น key สำคัญที่ครอบไปหมดเลยทั้งสามข้อที่ครูบอกนั่นจึงเป็นเหตุผลที่เราไม่ใช่แค่ขายของนะแต่เราจะขายมูลค่ากับตัวเราได้ไม่ว่าคุณจะขายสินค้ามูลค่าเท่าไหร่ราคาสินค้าไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันเลย ไม่เกี่ยวกันเลยทำไมคุณจึงเห็นว่า เน็ตไอดอลบางคนเนี่ยแค่โฆษณาแล้วค่าโฆษณาเขาต่อหนึ่งชิ้นหลักแสนหลักล้านทำไมคะเพราะเขาได้คน touch เขาเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม เจ้าของแบรนด์ก็ไปซื้อความ touch คนที่ follow เขาแล้วแต่ค่ะเห็นไหม เออแต่สิ่งหนึ่งที่ เราจะสามารถทำให้คนที่ follow เรามีคุณภาพมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราออกมาแบ่งปัน วันนี้คนขายของออนไลน์ค่ะส่วนใหญ่มักจะขายของอันนี้แถมให้ นะคะคนขายของออนไลน์ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะออกมาเอ่อทำคอนเทนต์ไม่ตรงกับสิ่งที่เราขายอยู่สมมตินะคะคุณขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความสวยความงามหรือความเชื่อ แต่คุณอาจจะไปโพสต์ในเรื่องของเอ่อหรือคุณอาจจะมาแนะนำในเรื่องของเอ่อ ยางรถยนต์ เออ ยางรถยนต์เนี่ยผมชอบมากเลยยางรถยนต์ยางรถยนต์อันนี้ขับแล้วแบบลูกยางดีมาก อันนี้คุณควรจะขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับแบบล้อยางอะไรเงี้ยมันถึงจะเหมาะนะ ความรู้ที่คุณให้ know how ที่คุณบอกเขาเนี่ยในการออกมาให้กับผู้คนเนี่ยมันควรจะเป็นเนื้อหาที่มีความเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกัน มันเรียกว่าสอดคล้องกันนะคะ ซึ่งอยู่ในกฎจักรวาลกฎแห่งการสอดคล้องพอดีนะหลายคนออกมาแบ่งปันเรื่องมันไม่ได้ตรงประเด็นเลยไม่เขาไม่ได้เปลี่ยนชีวิตเลยนะหรือตัวอย่างง่ายๆในการทำให้ตัวเองเปลี่ยนแปลงชีวิตง่ายๆเลย คือ การที่เราออกมาไลฟ์สดในในหัวข้อที่สามารถทำให้มนุษย์คิดดีคิดบวกได้ อันนี้ก็จะตรงกับทุกคน เช่น เออวิธีผ่านช่วงแห่งความรักแล้วก็สร้างชีวิตใหม่ทำอย่างไร สมมตินะคะหัวข้อนี้มันอาจจะโดนคนที่เพิ่งอกหักรักคุดตุ๊ดเมินแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร ถูกป่ะกำลังคิดไม่ดีนะคะ พอเจอคลิปคุณเขาอาจจะเกิด inspiration จนเกิดอยากจะหางานทำนะคะ และหยุดคิดสั้นทันทีเห็นไหมดังนั้นเนี่ยหัวข้อเราอะนะคะมันจำเป็นที่จะต้องสอดคล้องกับสิ่งที่เราทำด้วยนะคะ หรือถ้าคิดไม่ได้ให้คิดถึงการให้ผู้คนไว้ก่อน นั่นคือสิ่งที่ครูทำสุดยอดไหมคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้นะ ถ้าถามครูถ้าเปรียบเทียบกลับไปที่ Store Magic World ค่ะว่าทำไมจากคนติดลบสิบล้านเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทสามเดือนสามารถปลดหนี้สิบล้านได้เราเข้าใจหรือยัง เพราะครูเองออกมาสร้างตัวเองชัดเจนไหมคะ ในมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันหลายคนเปลี่ยนชีวิตนับหมื่นคนจากคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วันเลเวลหนึ่งเลเวลสองเด็กคัมภีร์แก้กรรมเด็กคัมภีร์เทวดาสร้างคลิปที่ครูสอนว่าวิธีรอดตายครูแล้วครูมารวยครูทำอย่างไร หน้าเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ คุณเห็นไหมว่าครูยังไม่ได้ขายสินค้าด้วยซ้ำแต่ครูขายตัวครูตรงไหมตรงกับสิ่งที่พี่เพร์ลพูดไหมคะ และ no like touch จริงไหมคะ คือคนเริ่มที่จะรู้จักครูมากขึ้น คนเริ่มที่จะชอบครูมากขึ้น และครูยังไม่ได้อะไรเลย อยากร่วมงานกับครูค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อเขามา follow ดูครูสิตาใน Facebook ส่วนตัวเขาก็จะเห็นว่าครูสิตาทำแบรนด์ตัว Magic World เขาอยากจะสนับสนุนเราโดยที่เราไม่ต้องปริปากเลยค่ะ และสิ่งที่ครูออกมาไลฟ์ได้ทุกวี่ทุกวันทุกวันทุกคืนมันก็ตรงกับข้อที่สามค่ะ ก็คือการที่ครูออกมาด้วยความสุขด้วยความสนุก ด้วยความรัก มันจึงทำให้ครูประสบความสำเร็จค่ะ วันนี้ลองถามตัวเองว่าเรามีคุณสมบัติแบบที่ครูบอกหรือเปล่า แล้วเราทำมันได้สอดคล้องกับเนื้องานเราหรือไม่ เออ ทันไหมคะ ทันไหม เออ นะคะตอนนี้คนถามเรื่องหุ่นครูเยอะมากนะ หุ่นดีมากนะคะ น้ำหนักลงไปเจ็ดโลนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์จากโซแมจิกเวิลด์แล้วก็กินโปรตีนนะคะควบคู่กับการแบบออกกำลังกายเขาเรียกว่าเล่น weight ใช่ไหมคะพี่เพร์ล
ค่ะ
เล่น weight ใช่ไหมที่เราได้กล้ามเนื้อเออพวก plank พวกอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะคะ เออ ดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเรากินอาหารเสริมอย่างเดียวมันจะมันจะ มันจะเขาเรียกอะไรมันจะดู
มันจะ firm ใช่เราต้องออกกำลังกายด้วยควบคู่กันไปเราต้อง weight ด้วย
firm เออ
cardio ด้วย cardio คือการการการออกกำลังกายแบบแบบทำให้ทำให้หัวใจเต้นเร็วใช่
หัวใจสูบฉีดอืม
ใช่การ weight ก็คือการสร้างกล้ามเนื้อต้องทำควบคู่กันไป
พี่พอพูดกับครูว่าอะไรนะเอ่อการสร้างกล้ามเนื้อมันทำให้การเผาผลาญดีขึ้น
อืม ใช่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 ถูกต้อง
ยังไงนะคะแบบบอกนิดนึง
ก็ สังเกตไหมส่วนไหนที่เรามีกล้ามเนื้อเยอะเราก็จะไม่ค่อยมีไขมันถูกไหม
เพราะกล้ามเนื้อกับไขมันเหมือนไม่ถูกกัน
ใช่มันไม่ถูกกันใช่มันเหมือนกับการเพิ่มกล้ามเนื้อมันทำให้เราเผาผลาญได้มากขึ้นต่อวันยิ่งสังเกตไหมเวลาคนที่กล้ามเนื้อเยอะเวลากินเข้าไปเยอะๆอะค่ะมันก็จะไม่ค่อยอ้วนเนาะ
ใช่
อืมใช่
แปลว่าเราต้องเพิ่มกล้ามเนื้อนั่นเองนะคะเราจะมีท่าง่ายๆคืออะไรนะพี่เพร์ล plank เหรอ
แพงใช่แพงเดี๋ยววันนี้มาทำให้ดูไหม
plank เออเออเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาออกเออเดี๋ยวมาออกกำลังกายให้ดูก็ได้นะคะสำหรับใครที่แบบอยากจะ
เออ
firm ขึ้นมีกล้ามเนื้อมากขึ้นนะคะซึ่งพี่เพร์ลนี่เขาเป็นสายนะคะน้ำหนักลดลงมาเท่าไหร่คุณอะ
โอ้ยไม่รู้เลยไม่เคยชั่งน้ำหนักอะแต่ว่ามัน
ตอนเมื่อก่อนตัวพองมากเลยนะคะ
เออเมื่อก่อนตัวตัวพองมากเมื่อก่อนนี่เป็นตัวอะไรนะ ฮิปโปอะ
<laughs> เออ
<laughs> ใช่ใช่ใช่แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตัดสินใจว่าเฮ้ย ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วเราแบบตัดสินใจแค่ตัดสินใจนะแล้วเราลงมือทำอะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ในชีวิตของเรานึกออกปะ
ใช่ทุกอย่างค่ะรวมถึงวันนี้ถ้าคุณอยากจะรวยด้วย
อืม อือฮึ
ถ้าวันนี้คุณอยากจะรวยเอรวยด้วยแล้วคุณยังไม่รู้วิธีการที่คุณจะรวยนะคะเรามีระบบช่วยสอนให้คุณร่ำรวยได้นะคะครูเองนะคะมีทางลัดมาสอนพวกเรานะคะไม่ว่าจะเป็นก่อนอื่นเลยคลิปแรกที่เราต้องรู้จักก่อนเราอย่าเพิ่งเชื่อครูนะไปดูคลิปคนดังขอโชว์ค่ะไหนใครมีคลิปคนดังขอโชว์พิมพ์บอกเพื่อนหน่อยนะใครที่อยากจะร่วมงานกับครูหนูอย่าเพิ่งทำเด็ดขาดเลยนะหนูไปดูคลิปคนดังขอโชว์ก่อนไปดูซิว่าคนดังขอโชว์ดูแบบตั้งใจไปอธิษฐานจิตเลยว่าถ้าผู้หญิงคนนี้จะทำให้กูรวยรอดจริงๆ เออดูแล้วให้มันรู้เรื่องกันนะยังไม่ต้องทำนะวิธีการนะคะระบบของเราโปรเจกต์สร้างรวยด้วย เอส เอ็ม ดับเบิลยู ระบบขายของออนไลน์ที่ดีที่สุดในโลกนะคะเรา Store Magic World ของเราขายดีขายหมดผลิตแทบไม่ทันจนนะคะโรงงานต้องผลิตเครื่องจักรใหม่กันเลยทีเดียวสิ่งที่คุณจะต้องรู้คือการที่เรานะคะจะสอนวิธีคิดระดับโลกให้กับคุณดังนั้นเราจะเป็นแบรนด์ที่ ดีถูกผูกขาดนะคะในเรื่องของ ทางลัดระดับโลกคุณจะไม่ได้ระดับไม่ได้ระดับการขายของแบบคนทั่วไปนะคุณจะได้ระดับการขายของเหนือมนุษย์สอนโดยนะคะการตลาดเหนือมนุษย์กับครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะแล้วก็ระบบที่เรากำลังจะสร้างขึ้นมาให้นะมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ได้สำเร็จไปกับเรานะกับระบบที่เจ๋งที่สุดวันนี้เราจะออกกันไหมคะพี่ปอคะตัวระบบของยี่สิบเอ็ดวัน
ออกวันนี้ออกแน่นอน
อืม วันนี้เดี๋ยวมีข่าวดีแจ้งหน้าเพจนะคะดังนั้นเนี่ยหน้าเพจครูสิตามีอะไรดีๆมากขึ้นเยอะเลยนะคะสำหรับใครที่ดูครูมาหลายคลิปแล้วหนูตัดสินใจหนูอยากจะรวยไปกับครูค่ะครูคะหนูเริ่มต้นอย่างไรดีนะคะก็พิมพ์ชื่อเราไว้ตรงนี้ก่อนว่าหนูพร้อมสร้างรวยไปกับครูค่ะเริ่มต้นอย่างไรดีคะ
วันนี้ออกแน่นอน
สำหรับรุ่นพี่นะคะที่อยู่ตรงนี้นะคะก็แนะนำนะคะว่าให้รุ่นพี่นะคะเข้าไปแนะนำเขานิดนึงนะคะเพราะว่าทุกวันนี้เราก็ยังตอบ inbox กันไม่หมดเลยนะคะเออใครที่สะดวกนะคะที่จะมีชีวิตที่รุ่งเรืองเฟื่องฟูไปกับเราเอาง่ายๆไม่เอาคำว่าสะดวกใครที่ตัดสินใจจะรวยกับเรานะคะก็ลงชื่อไว้นะคะแต่ถ้ายังไม่เชื่อไม่เป็นไรส่องไปก่อนเพราะว่าครูไม่รีบครูไม่รีบนะคะดังนั้นเนี่ยเรามาให้เทคนิคกันเด็ดขนาดนี้นะคะบ่อยๆนะคะบ่อยจนแบบบ่อยเลยละลูกนะซึ่งความรู้เรามีเยอะมากพอนะคะที่จะทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตนะคะเพราะว่ามันเป็นความรู้ที่คนที่เปลี่ยนชีวิตได้มาสอนคุณไม่ใช่จ้างคนอื่นมาสอนนะ ครูไม่เคยคิดจะจ้างนะครูที่เขียนเขียนคอนเทนต์เก่งๆมาสอนครูไม่เคยคิดจะจ้างคนที่ยิง ad เก่งๆมาสอนทำไมคะเพราะครูว่ามันเป็นแค่ปลายเหตุค่ะต้นเหตุมันอยู่ที่วิธีคิดของเรานะคะถ้าวิธีคิดเราผ่านนะคะวิธีการแม่งแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าวิธีคิดเราได้เก้าสิบแล้ววิธีการครูสิตานอนหายใจยังสำเร็จเลยดังนั้นนะคะก็เอาที่เราเบิกบานค่ะอยากจะขายมีเหตุผลนะคะหรืออยากจะรวยแบบงงๆนะคะก็เลือกเอาสำหรับวันนี้นะคะเชื่อว่าคลิปนี้นะคะเจ๋งมากๆเลยย้อนดูไปย้อนดูมาสำหรับใครที่เพิ่งดูนะคะ บันทึกคลิปนี้ส่งไปให้กับทีมงานคุณทุกคนด้วยสำหรับครอบครัว Store Magic World ค่ะ คุณจะทำงานง่ายจำไว้นะลูกให้ระบบทำงานแทนเรา อย่าเอาตัวเองต้องเอาไปสอนคลิปที่ครูพูดแล้วมันเสียเวลานะคะ เอาคลิปนี้ส่งให้ทีมงานดูว่าใครที่อยากขายของดีคุณมีคุณสมบัตินี้หรือยัง ใครที่อยากขายของดีคุณมีคุณสมบัตินี้หรือยัง คุณเอาคลิปนี้ไปให้เขาดูจบค่ะทำงานง่ายไหมคะ นี่คือคำว่าระบบขายของออนไลน์ที่ดีที่สุดในโลกค่ะ ไปแล้ว Love you so much ค่ะ <laughs> ขอบคุณพี่ต่ายขับรถให้ค่ะ